สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซียนข้างสนามนะครับผมวันนี้ คะแนนเป็นไงบ้างครับ ก็ มี เลสเตอร์นะที่ยิงได้เยอะหน่อยนะครับ 4-2 นะครับผมที่เหลือก็แมนซิ 2-1 นะครับเชลซี 1-1 นะครับเบรนท์ฟอร์ด 1-0 จุดโทษนะครับโทนี่ใครมีโทนี่บ้างนะครับโทนี่ 1-0 นะครับ แล้วก็ ออนนิก้านะครับแอสซิสต์ไปนะครับ เซฟ5ลูกพิกฟอร์ด3ลูกโบนัสก็มีโทนี่นะครับเฟอร์นันเดสแล้วก็ลูกาดีนนะครับผม ต่อมาคู่เลสเตอร์วัตฟอร์ดนะครับ เลสเตอร์ยิงไป4ลูกนะครับวาร์ดี้ยิงไป2เมดิสัน1นะครับ แล้วก็ลูกแมน1นะครับฝั่งวัตฟอร์ดก็เดนนิสนะครับคิงนะครับเดนนิสนี่น่าสนใจนะครับเห็นยิงมา2 3 2นัดละ คะแนนดีตลอดเลยแต่ว่านัดหน้าเจอเชลซีเจอ แมนซินะครับก็ต้อง ระวังไว้นิดนึงนะครับ มัน เจอทีมแข็งอะยิงยากหน่อยนะครับผมโบนัสก็เมดิสัน3นะครับวาร์ดี้2เดนนิส1นะครับ เมดิสัน อาทิตย์นี้ก็ได้เป็นKing of the Week นะครับ ต่อมา แมนซิตี้นะครับ 2-1 เวสต์แฮมนะครับกุนโดกันลูกหนึ่งเฟอร์นันดินโญ่ลูกหนึ่งนะครับ แอสซิสต์นะครับกุนโดกันที่ก็ยิง1แอสซิสต์1นะครับมาเลสแอสซิสต์1นะครับ โบนัสก็กุนโดกัน3นะครับเฟอร์นันดินโญ่2แอสซินี่1นะครับ คู่แมนยูเชลซีนะครับ แมนยูยิงไปก่อนนะครับจากซานโชนะครับลูก 1-0 นะครับแล้วก็เจอจินโญ่ตามมาจุดโทษ 2-1 มันนะครับคู่นี้ผมตื่นมาดูมันมาก แบบ ไม่ขาดแล้วก็แมนยูก็เล่นดีครับ เล่น โหวิ่งวิ่ง วิ่งดีแล้วก็วิ่งแบบ น่าจะตัวประกบใครตัวประกบมันนะไม่ได้วิ่งแบบประกบใครอยู่ใกล้แล้ววิ่งแค่ประกบอะไรแบบเนี้ย ก็ยิงดีเล่นดี แมนยูก็ ตั้งรับดีครับแล้วก็ฉวยโอกาสเอานะครับอ๋อทีโก้ซิวานะครับโบนัส3จอร์จินโญ่2ซานโช1นะครับ จริงซานโชนี่น่าสนใจนะถ้า ก็ต้องดูว่าลังนิกจะมาคุมแล้วมันจะใช้ไหมซานโชเนี่ยแต่ว่าซานโชก็เล่นดีเล่นลง2นัดยิงมา2นัดแล้วนะครับ ก็เป็นนักเตะที่น่าสนใจนะครับผม ต่อมานะครับ ก็มาดูสถิติกันบ้างนะครับมีอะไรบ้าง อาทิตย์นี้นะครับ ก็คะแนนมากสุดเลยนะครับก็132นะครับผม132เลยเหรอ เล่นไงวะ ลิเวอร์พูล3ตัวเลยอลิซอนฟานไดอาโนนะครับอ๋อมีโคดี้ด้วยโคดี้8เตียโกซิวา8เตียโกซิวาน่าจะได้แอสซิสต์นะ ใช่ไหม ไม่ขึ้นอันนี้ต้องตรงนี้ปะ assist ลูกหนึ่งนะครับโบนัส3จริงๆจังหวะนั้นคือแบบ วันบิซาก้ามันเตะบอลไปแล้วและอีนี่ยื่นขามาบังโดน ฟาวจุดโทษ เรียบร้อยนะครับ นี่ทีมก็ไม่ได้หรูหราอะไรนะเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยฟานไดเทียโกซิวาโนโคดี้นะครับกุนโดกัน เมดิสันนะครับชาก้าแม็กกินนะครับวาดี้ อ๋อ triple กัปตันวาดี้นะครับเจมิเนส นี่นาโชไม่ได้ลงอ่ะนะนี่ อ๋อเฮียนาโชไม่ได้ลงนะครับ ไหนดูสถิติคุณโดกันหน่อย คุณโดกันลงมา2นัดแล้วนะ นัดที่แล้วก็ลงนะครับ3คะแนนนัดนี้13นะครับคุณโดกันก็ ถามว่า น่าเล่นไหมแมนซีมันไม่น่าเล่นตรงที่มัน rotation ไงเป๊ปอะ ชอบ rotation ก็ น่าสนใจครับแต่ว่า ไม่น่าเล่นราคาเท่าไหร่ ขอดูราคา ฟอร์ม 4.8 นะครับราคา 7.2 7.2 ซื้อใครได้ 7.2 ดูตัวดีๆ 7.2 หน่อย นะครับ 7.2 ราคา 1 7.2 นะ 7.2 ดีๆมีคุณการเบอร์นาโน่เขาเลือกเบอร์นาโน่กันนะผมว่าดูสิเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เลือกนะครับก็12ซาฮาก็ได้คุณโดกันเท่าไหร่48คะแนนใช่ไหมครับซาฮา50ก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะจริงๆแล้ว แต่ว่ามัน ไม่ค่อยได้ลงไงคุณโดกันอะแต่ว่าพอลงแล้วมันก็ยิง มันจะประมาณนี้ เป๊ปก็หมุนไง นั่นแหละ เป๊ปก็ชอบหมุน ต่อมามีอะไรอีก นะครับทีมอันดับหนึ่งนะ อันดับหนึ่ง132คะแนนบ้าไปแล้วอยากได้100สักครั้งหนึ่งผมยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ average point นะครับก็คือ คะแนนเฉลี่ยของทั้งหมดนะครับ44คะแนนนะครับ transfer made ก็9ล้านกว่า transfer นะครับ 9,284,925 transfer นะครับ ก็ transfer เข้ามากที่สุดก็คือ JM นะครับใช้ wild card ไปแล้วนะครับ 90,000 นะครับ แล้วก็กัปตันมากสุดก็ซาร่านะครับผม ซาร่า Team of the Week มีใครบ้างมีซานะครับ10คะแนน เซฟจุดโทษเหรอ ดูยังไงแล้วอ่ะ ไม่ขึ้นอ่ะ ซา ผู้รักษาประตู ไม่ซาไม่ใช่ ซานั้น เอาอะไร ต้องดูราวสกอร์นะครับคะแนนล่าสุด ไม่ใช่นี่ ไม่ขึ้น ต้องไปเช็คที่คือคลิกที่ชื่อ <laughs> โอเค ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าทำไมได้10คะแนนนะ ตา มันน่าจะบอกนะ ต้องไปหาดูในทีม of the Week ไง แต่ซานี่มัน อลิซอนนะครับ ซานะครับแล้วก็ฟานได15คะแนนยิงลูกหนึ่งมั้งรู้สึกฟานไดนะครับแล้วก็โทมิยาสุ12คะแนนนะครับ โรเบอร์สัน12อันนี้ชื่ออะไรอะ ทาวาเลส ครับอาร์เซนอล11อาร์เซนอลนี้เล่นดีทั้ง2ตัวเลยนะโทมิยาสุกับทาวาเลสเนี่ย กองหลังเล่นดีนะครับ เมดิสันนะครับ16นะครับยิง1จ่าย2โจต้านะครับยิง2ลูกคุณกันไม่แน่ใจแม็กกินนะครับ10คะแนนนะครับวาร์ดี้12ยิง2ยิง2โบนัส2รู้สึกนะครับแล้วก็เดนนิสอ้าวเดนนิสเจ็บเหรอ จะซื้อเลย 75% อ้าวเอาไว้ก่อนทั้งนั้น นะครับ เพิ่ม 75% นะครับ ก็ King of the Week ก็เมดิสันนะครับอาทิตย์นี้ โอเค ส่วน Best League ก็ยังเป็น Red Talk FPL อยู่นะครับ ยังเป็น ค่าเฉลี่ยมากสุดนะครับ เดนนิส เคทเบล มาริซา ฟอสเตอร์ ลาปอต เรดวูด ก็ นี่คือรายชื่อที่ยังเก็บอยู่นะครับลาเซลาส ริชชี่ เอนเดอร์สันนะครับ ต่อมาดูอะไรอีก นี่นะครับดู ราคาที่กำลังจะขึ้นก็จะมีเจมกับคันเซโลนะครับ ใครยังไม่มีรีบไปจับจองไว้นะครับผมราคาจะขึ้นแล้วนะครับ ส่วน อันนี้ก็คือจำนวนของ top 50นะครับใครมีบ้างนะครับคันเซโล50คนมี49คน เจมก็มี49คนนะครับอาจจะเป็น คนหนึ่งมีเจมคนหนึ่งไม่มีคันเซโลได้ โจต้านี่47เลยเหรอ ต้องซื้อแล้วมั้งเนี่ย 7.7 ราคาขึ้น น่าซื้อไหมก็น่าซื้อแต่ว่าผมจะมาแทนใครอะ โจต้าทีมผม เดี๋ยวดูโจต้าทีมผมก่อน ดูทีมกัน โจต้าแทนใครแทนซอนเหรอ หรือว่าลาฟินยา 7.7 มีเงินเท่าไหร่ ก็ต้อง สองตัวไม่งั้นก็เอาลาฟินยาออก ลาฟินยาเจอใครลาฟินยาก็ยังโปรแกรมสวยอยู่ครับ2เจอคริสตัลพาเลซกับเวนฟอร์ด ถามว่า ยากไหมไม่ มันก็ยากอยู่นะจริงๆคริสตัลพาเลซก็ไม่ธรรมดานะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ธรรมดาขายลาฟินยาซื้อโจต้าก็ได้นะ กับโมเป ลองดิ โจต้าใช่ไหม ไม่จริงอยากได้มาเน่นะแต่แพงไป เหลือเท่าไหร่เหลือ 5.3 5.3 ก็ซื้อเดนิสพอดีเลย เนี่ย สวยเลยแต่เดนิสเจ็บไง แต่นะ50 75% ได้ลงอยู่แล้วพอดีเลย เดี๋ยวต้องเก็บ free transfer ไว้ก่อนนะครับ <laughs> เก็บ free transfer ไว้ก่อน โอเคต่อมาดู stat มีอะไรน่าสนใจไหม ตอนนี้ก็ตัวที่คุ้มค่าเงินก็เนี่ยอาโนนะครับ กับเบียลชาเดลเจมนะครับ จีไฮเหรอ ชื่ออ่านว่าอะไร จีไฮ นะครับ แค่อ่านว่าอะไร ช่วย เม้นหน่อยนะครับผม ชื่อนักบอลนี่ผมมีปัญหาตลอดเลย ไม่ค่อยได้จีไฮ <laughs> น่าจะจีไฮแหละ top 50 นะครับมีใครบ้างก็มีซาร่านะครับอาโนนเจมส์มาเซโลโจต้าฟอสเตอร์ นะครับลิวาเมนโตลัมสเดลลาฟินยาโทนี่ลาฟินยาก็ยังมี32คนอยู่นะ เขาก็ยังให้นะแต่ว่าโจต้าเยอะกว่า ซอนมีไหมไม่มีซอนเลยผมต้องขายซอนแล้วใช่ไหม ผมไม่อยากขายซอนเลย ซอนตัว diff ผมนี่ซอนมี9คนวาร์ดี้7คนนะครับ อีกิลอน11นะครับ หรือว่าต้องเปลี่ยนกองหลัง เปลี่ยนกองหลังเนาะ ไปอะดัฟฟี่ออก ดิกิลอน เอากลับมาก่อน ดิกิลอน มันเป็นกองหน้าล่ะ ไม่เอากองหลัง กองหลังที่ตังถึง 4.3 ซื้อไม่ได้ ดิกิลอนมัน 5.1 ใช่ป่ะ สมมติ 5.1 ก็ต้อง ใครอะมูเปอ่ะ เอามูเปออก ก็ต้องมูเปเลยนะจะใครล่ะ ตรงนี้ต้องมาเปลี่ยนเป็นกองหน้า ที่ซื้อได้ เท่าไหร่ 5.6 ก็ได้ เดนิสก็ได้ มีใครบ้างเดนิสกับคิงนะครับปุกกี้ซื้อไม่ไหว 5.6 ซื้อใครได้อีก 5.6 5.6 5.6 โอจาเนี่ย โอจาต้องดูสเก็ต อ๋อเจอลีเจอไบรตันนะครับ อาร์มสตองก็มาอยู่นะช่วงนี้ นะครับ ก็ที่คะแนนเนาะเอาดูที่ฟอร์มเดียว ฟอร์ม อดัม 6.8 ซื้อไม่ได้ 5.6 5.6 ก็ นั่นแหละครับเดนนิส ปุกกี้ซื้อไม่ได้เลย 5.6 คิงเดนิสกับคิง2ตัวนะครับ ยากเหลือเกิน ยากเหลือเกินจะเก็บความรักเอาไว้ โอเคต่อมา นี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็น กลางบาฮิวแต่ว่าผมเอาไอ้นี่มาละ เอาบิโซว่ามานะครับก็มาดู เทรนหน่อยนะครับว่าตอนนี้เขาไปไหนกันบ้างนะครับ ก็มาเริ่มที่กองหน้านะครับกองหน้าก็จะมาตอนนี้มาที่วาร์ดี้นะครับผมจากอันโตนิโอนะครับมาวาร์ดี้แล้วก็โรนัลโดมาวาร์ดี้นะครับ ทำไมถึงมาวาร์ดี้ วาร์ดี้โปรแกรมสวยครับ ไหนเดี๋ยวผมจะเปิดวาร์ดี้ดู วาร์ดี้โปรแกรมมันสวย นี่นะครับวาร์ดี้ นี่ดูดิยัง1 2 3 4 5นะครับเจอเซา เจอตันวิลล่านะครับเจอนิวเจอสเปอร์เจอเอเวอร์ตันยังได้นะครับอีก 4-5 นัดอ่ะ นู่นอ่ะ อันนี้พฤศจิใช่ไหมธันวา เตะ กลางธันวาในช่วงเดือนธันวานี่เตะถี่มากเลยเนี่ย2 ธันวา5 ธันวา12 1อาทิตย์17 5 วัน19 2 วันนี้เตะอีก26 9 26ก็อาทิตย์หนึ่ง26 29 3 วันนะครับ นี่ก็เตะหนักอยู่นะครับช่วงนี้ เตะกันให้ตายไปข้างหนึ่งครับในพรีเมียร์ลีกนะครับ ต่อมาก็มีใครโรนัลโดก็มาวาร์ดี้นะครับโอบาเบียงมาวาร์ดี้อิงมา วางมาเจซุสมา ส่วนจากโรนัลโดไปไหนบ้างจากโรนัลโดมาโทนี่มาลูกากูเดนนิส คิงนะครับ คิง ลาซิแมนนะครับโทนี่ ลูกากูก็ที่น่าสนใจก็จะมี ส่วนตัวนะครับผมสนใจเดนนิสนะครับกับ แมสซิแมนตอนนี้ผมมี โทนี่อยู่แล้ว เดนิสกับคิงนี่มาเดนิสนะแต่เดนิสเจ็บนะ คิงก็ ก็ยิงจุดโทษอะได้ยิงจุดโทษแต่เมื่อคืนก็ยิงจุดโทษ ใช่ไหมดูมิดฟิลด์ครับมิดฟิลด์ตอนนี้โฟเดนเจ็บใช่ไหมไม่ค่อยดีนะครับก็มาที่ โฟเดนเจ็บมาโจต้านะครับโจต้าน่าสนใจมากตอนนี้นะครับ โอ้มากันเยอะมากมาเป็นท่อเลยเห็นไหมเมาส์นะครับซาเวลามานะครับทาวเซนเกสมิธโลโฟเดนมาสมิธโลบ้างคาราเกอร์บ้างเมดิสันบ้าง เบอร์นาโดกุนโดกัน จริงๆกุนโดกันน่าสนใจนะ กุนโดกันกับเบอร์นาโดเนี่ย แต่เขาบอกว่าเบอร์นาโดนี่ ตอนนี้เป็น ตัวหลักของแมนซีละนะครับ ใช่ไหมไม่รู้แต่เขาได้ยินมาอย่างนั้นนะครับ ก็เล่นดีหลายนัดแล้วต่อมาดูกองหลังกันบ้างนะครับกองหลัง ก็ตอนนี้ชิเบลก็มาเจมกันเต็มที่เลยครับลูกเลอะเลยนะครับ ถึงฟลาสตีอาร์ชอมาหมดดัฟฟี่ก็มาแต่ว่าดัฟฟี่มันไม่ค่อยได้ลงแล้วเดี๋ยวนี้ เดวาเมนโตก็ยังมาเจมเลย ส่วนชิเบลไปไหนบ้างไปคาเซโลอาเซโลอลอนโซนะครับ กุยไฮ รูดิเกอร์ อาโนนะครับรูดิเกอร์เมื่อคืนนั่งดูแบบ เกือบยิงได้2ลูกอ่ะเอาจริงๆนะ ลูกแรกแม่งลากๆขึ้นไปยิงเดยาปัดนิดนึงชนคานอ่ะ คือ ยิงโคตรดีอ่ะครับเมื่อคืนแต่ลูกที่2เนี่ย ใครเปิดมาเมาส์มั้งเปิดคอร์สเข้ามานะครับแล้วอยู่โล่งๆเลยนาทีสุดท้ายแล้ว หวดเต็มข้อหลุดข้ามคานไปนะครับโชคดีไปที่แมนยูไม่เสียนะครับ เนี่ยรูดิเกอร์แม่งทำไมคนถึงเลือกเยอะผมว่าแม่งตรงนี้แหละแม่งยิงมีโอกาสยิงมันยิงเลย ลูกโมงก็ได้นะครับเตะมุมแต่เมื่อคืนแมนยูค่อนข้างจะ ลูกโมงทำอะไรแมนยูไม่ได้นะเมื่อคืนจนลูกจุดโทษนั่นแหละที่ วันบิชาก้าไปเตะ ดิโก้ซินวานิดหนึ่งนะครับดิโก้ซินวาขามันเร็วกว่านิดหนึ่งครับก็ล้มไปเรียบร้อยเลยจุดโทษนะครับ ก็ต่อมาดูที่ประตูหน่อยนะครับประตู ใครน่าสนใจบ้าง ประตูก็แรมสเดลนะครับผมก็มีแรมสเดลยังอยู่นะครับมาร์ติเนส ก็ไปแรมสเดลนะครับมาร์ติเนสแพงไงแรมสเดลมันถูกใช่ไหม 4.9 เอง เก็บไว้ก่อน ผมก็มี โอเคมาดูคะแนนผมบ้าง นะครับ ผม วันนี้ได้64คะแนนนะครับผมลบไป4นะครับ2 transfer เปลี่ยนใครมานะ คาเซโลมา คาเซโลกับบิโซมามานะครับถือว่า ยังไงได้3คะแนนแต่ลบ4ไปขาดทุนนะครับผม ขาดทุนไหม กับถ้าไม่ได้ลงคือ ขาดทุน1คะแนน แต่ถ้าไม่ได้ลงเลยก็ เจม แทนอันนี้แทนอลอนโซก็ไม่มีคะแนนนะครับ ตัวนี้ก็ดักลาสดุยก็ไม่ได้ลงอยู่แล้ว2ตัว ตัวก็0ใช่ไหมอันนี้-4ก็ไม่คุ้มอ่ะ -1อ่ะถ้าไม่เปลี่ยนก็ ไม่ลบ ใช่ป่ะถ้าไม่เปลี่ยนก็จะเป็น มูเปลงมาแทน มูเปก็ได้ตัว1 2คะแนนไม่-1ด้วย จริงๆลบทีไรเรียบร้อยทุกทีเลยนะครับก็เนี่ยเจม0นะครับตัวเจมโดนยิงลูกหนึ่ง แล้วก็ได้ใบเหลืองด้วยมั้งรู้สึกคาเซโลก็เหลืองหนึ่งนะครับได้ไว้มา6คะแนนนะครับอาโน9อาเซต1คาร์เกอร์ยังไม่ทำงานนะครับวันนี้ ต่อไปเจอใครอ๋อเจอลีดนะครับก็อาจจะทำงาน ฟินยานะครับซาร่ากับตันซาร่าก็แอซิดลูกหนึ่งก็ยังดีนะครับ บิสมา2วาดี้12คะแนนนะครับโทนี่9นะครับโทนี่ได้ยิงจุดโทษด้วย นะครับโทนี่ก็เหมือนไม่มีอะไรนะเก็บไว้ก็มีบ้างเนี่ยมัน9คะแนน6คะแนน เจอนอริชคะแนนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะครับเมื่อคืนสเปอร์ไม่ได้เตะนะครับสภาพอากาศไม่ดีนะครับ บ้านเบอร์ลี่มั้งน่าจะเป็นบ้านเบอร์ลี่นะครับน่าจะ หิมะตกนะครับเพราะเห็นคู่เลสเตอร์ก็แบบ ขาวเลยมองไม่เห็นบอลอ่ะนักบอลก็เตะกัน สุดยอด โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับก็ เมื่อคืนดูคู่เชลซีกับแมนยูนะครับตัวที่น่าสนใจก็มีลูดิเกอร์นะครับลูดิเกอร์กับซานโชนะ ที่น่าสนใจตัวอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่มีอะไรโดดเด่นขึ้นมานะครับ ลูดิเกอร์ ดู stat ลูดิเกอร์ดีกว่า stat ลูดิเกอร์ไม่เอา กองหลัง ไม่เอาลาพอยต์เอาฟอร์ม มาดูฟอร์มลูดิเกอร์กันหน่อยนะครับ ลูดิเกอร์นี่ stat แกดีนะนัดที่แล้วแก14คะแนนนะเจอเลสเตอร์ นัดนี้2คะแนน ถ้ายิงได้แล้วโอ้โห ลุ้นเลยคะแนนไม่น่าเกลียดด้วยเท่าไหร่เนี่ย69คะแนนแต่ว่าราคาก็6นะแพง ดูตารางสิโอ้โหตารางสวยงามมากครับวัตฟอร์ดเจอเวสต์แฮม4แต่ว่าก็ หลอกตาเปล่าสีแดงนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ สำหรับเชลซีนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่นู้นอีกหลายนัดอะ แต่ว่าก็มีกองหลัง คือถ้าไม่อยากเสี่ยงก็อย่าเอา2ตัวมาไว้ด้วยกันนะครับ ทีมเดียวกันอะไรเงี้ยกองหลังสมมติอย่างเนี้ยแรมสเดลกับไว้เนี่ยก็กองหลังเหมือนกันก็ไม่น่านะครับ แต่เขาก็น่าจะรู้กันแล้วแหละ แต่ว่าถ้ามันได้มันก็ได้ใช่ไหมครับ ก็มันก็ต้องเสี่ยงใช่ไหมก็ลองดูนะครับผม โอเค อาทิตย์นี้ก็ คะแนนโอเคขึ้นนะครับ 64นะครับ อันดับก็ขึ้นเลื่อนขึ้นมานะครับ อันดับประเทศไทยที่ 3,900 นะครับ อันดับโลก 498,000 นะครับ โอเค ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะ จริงๆ <laughs> โอเค อาทิตย์นี้ยังไม่มีการเฟออะไรนะครับ จะเปลี่ยนตัวไหมคิดว่าไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเตะอีกแล้วนะครับ จะเตะอีก วันไหนแล้วอ่ะ เตะวันที่ 1 ตี 1นะครับผมยังไงก็อย่าลืมจับตัวกันด้วยนะครับ โอเคงั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีอะไรผิดพลาดก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมฝากยังไงก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ